คนก็ถามอุ้มมาว่า เห็นพูดแต่ข้อดีของการมีแฟนฝรั่ง ข้อเสียของการมีแฟนฝรั่งไม่มีเลยเหรออะไรเงี้ย เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาแม่ย่านะคะ นางเจสสิก้าเพิ่งตื่นค่ะ ก็จับยัดใส่รถไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึง ข้อเสียของการมีแฟนฝรั่งนะคะ เพราะว่ามี บางคนก็ถามกุ้งมาว่า เห็นพูดแต่ข้อดีของการมีแฟนฝรั่ง ข้อเสียของการ มีแฟนฝรั่งไม่มีเลยเหรออะไรเงี้ยมีนะคะ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นั่นแหละคือหนึ่ง คือถ้าเรามีแฟนฝรั่งเนาะถ้าเขาพูดภาษา ไทยไม่ได้เนาะ เพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่จะพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ แดดแยงตามากเลย ค่ะ คือเราก็ต้องเรียนรู้ภาษาของเขานะคะ ซึ่ง ถึงแม้เราจะเรียนรู้ มาแล้ว แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเราเนาะมันก็จะยากนิดนึงมันก็จะ อาจจะเข้าใจคนละอย่างกันเวลา คุยกันนะคะ เนาะ แล้วก็สองค่ะ เรื่องวัฒนธรรม แน่นอนค่ะคือวัฒนธรรมมันแตกต่างกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นข้อเสียได้เพราะว่า คือเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมของเรา ก็ตรงนี้ก็จะทำให้ทะเลาะกันเรื่อง สินสอดเอ่ยเรื่อง อย่างเช่นบางทีแฟนเอา เท้า ชี้สิ่งของให้เราดูอะไรเงี้ยเราก็งอนเราไม่รู้ไงว่าวัฒนธรรมบ้านเขา มันเป็นเรื่องปกติที่จะเอาเท้า ชี้ ให้เราดูสิ่งของสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านเรานี่คือถือว่าไม่มีมารยาทนะ เนาะ ซึ่งมันแตกต่างกันเนาะ3ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณ แต่งงานนะคะแล้วคุณก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศ แน่นอนแหละถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ย้ายมาต่างประเทศ แฟนอาจจะไปอยู่ที่เมืองไทยกับคุณคุณก็ไม่ต้อง เรียนรู้ภาษาอะไรมากมายนะคะ คุณไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะกับแฟนเนาะคุณก็ต้องปรับตัวคือการปรับตัวเนี่ยแน่นอนค่ะมันเป็นอะไรที่ใหญ่หลวงมากๆไม่ว่าจะเรื่องการงานเอ่ยเรื่องเพื่อนฝูงเอ่ยคุณมาอยู่ที่นี่เพื่อนเก่าๆที่อยู่เมืองไทยแน่นอนว่า เขาไม่สามารถที่จะ มากับคุณได้เนาะ แต่ถ้าเขา มีแฟนต่างชาติเหมือนกัน คุณอาจจะแนะนำเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้แต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ใกล้กัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณ แต่งงานมาคนเดียว นะคะ คือคุณก็ต้องหาเพื่อนใหม่ ทุกอย่างก็ต้องปรับตัวใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่ง ถามว่ามันง่ายไหม ถ้าจะมองว่าง่ายมันก็ง่าย ถ้าจะมองว่ายากมันก็ยากนะสำหรับกุ้งเนาะ แล้วก็เรื่องการทำงานเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าการทำงานเนี่ย สมมติว่าคุณมีการงานที่ดีที่เมืองไทย คือกุ้งจะบอกเลยนะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ กับแฟนที่ต่างประเทศปุ๊บทุกอย่างคุณต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ภาษาคือนับหนึ่งนับเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภาษา หรือการเรียนรู้เรื่องการทำงาน เพราะว่าระบบการทำงาน บ้านเขากับบ้านเราแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะ คือแตกต่างกัน มากๆ ที่เนี่ย เวลาทำงานก็ทำงาน เวลา เขาจะไม่มา คุยเล่น หรือจะมาหยอกล้อกันในที่ทำงานนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเบรกช่วงอะไรก็ว่ากันไป อย่างเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาทำงานเนี่ย เขาจะจริงจังซีเรียสกับการทำงานมาก คนที่เนี่ยเขาจะไม่ แทบจะไม่เห็นรอยยิ้มของเขาเลยเวลาเขาทำงานนะคะ คือเขาจะซีเรียส เขาจะ คือ จริงจังแล้วก็ เวลาเบรกก็เบรก เวลาทำงานก็คือทำงานนะคะ เนาะค่ะ แล้วก็ข้อ4นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องปรับตัวเนาะ เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสภาพอากาศ ก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละค่ะว่าบ้านเรามันมีส่วนใหญ่ก็คือมีแต่ร้อนเนาะ จะบอกว่าร้อนทั้งปีก็ว่าได้ เพราะว่า บ้านเขาเนี่ย เรื่องสภาพอากาศเรื่องฤดูกาลเนี่ยก็แตกต่างกันสิ้นเชิงแล้วนะคะ บ้านเราเนี่ย หน้า หนาวเท่ากับหน้าร้อนบ้านเขานะ เพราะว่า บางทีก็หนาวเหมือนกันนะในช่วงหน้าร้อนตอนกลางคืนนะเนาะ มันก็แล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงด้วยแหละ แต่บ้านเขาก็ บางทีก็ ร้อนไม่ต่างกับบ้านเราเหมือนกันนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ ค่ะ อย่างที่รู้กันนั่นแหละค่ะว่าที่เยอรมันเนี่ย บ้านเขามี 4 ฤดูเนาะอย่างที่กุ้งเคยทำคลิปไปแล้ว เมื่อกี้แม่ย่าโทรมาถามว่าถึงไหนกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็คือ ค่ะ บ้านเขามี 4 ฤดูอย่างที่กุ้งเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็ฝนบ้านเขาก็ตกทั้งปีเนาะ ก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละค่ะ <laughs> น้องเจสสิก้าอยากจะเข้ากล้องด้วยนะเนี่ย <laughs> บอกก็เจสสิก้ายิ้มใหญ่เลย ค่ะ เท่าที่กุ้งรู้ก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะ ค่ะ ยังไงถ้าใครรู้ก็สามารถเม้นบอกกุ้งได้นะคะ เผื่อคนอื่นจะมาอ่านแล้วก็เผื่อเขาจะศึกษาหาความรู้ด้านนี้ด้วยเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็มาแชร์มาเม้นกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ